ก็คือวันนี้เราจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการขึ้นมานะครับ ในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการทำไลฟ์ทำ vlog นะครับหรือการทำคอนเทนต์ YouTube ต่างๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าหลังจากการอบรมในวันนี้ทุกท่านจะมีความแข็งแรงมากขึ้นในเรื่องของการทำคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ทำให้ยอดขายของพวกท่านเติบโตขึ้น
สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะฮะวันนี้พี่ใหญ่เองก็มาร่วมงานกับทาง BIG Camera แล้วก็อายุน้อยร้อยล้าน ในส่วนของการทำ live streaming เอา set light มาวางให้ดูเลยว่า เวลาที่เราทำ live streaming ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ตั้งแต่การ live streaming ในระดับเริ่มต้น ไปจนถึงการ live streaming ในระดับโปรก็เรียกว่าในงานเองเนี่ยนะครับมีการจัดวางอุปกรณ์ให้ดูให้ทดลองใช้จริง ๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์กลับไปจริง ๆ ครับ
วันนี้นะครับสำหรับความรู้ที่ทำในกิจกรรมนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ basic ในการถ่ายวิดีโอครับจะเป็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่มือใหม่สำหรับ content creator นะสำหรับมือใหม่ในการทำ vlog นะครับผมแนะนำเลยเริ่มต้นจากการวางแผนก่อนเป็น step by step นะว่าเราจะต้องถ่ายอะไรเนื้อหามีอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ค่อยๆเริ่มจากสิ่งที่เราโน้ตไว้อ่ามันจะทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยดูแบบดูน่าสนใจแล้ว
ก็วันนี้นะครับได้มาคุยเรื่องของการตัดต่อ ซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยในการเล่าเรื่องในงานวิดีโอ ต่อให้เราถ่ายมายังไง ถ้าไม่มีการเล่าเรื่องด้วยการตัดต่อที่ดีงานเรามันก็ออกมาไม่สมบูรณ์นะฮะแล้วก็มีเรื่องของ set up เรื่องของไฟด้วยเนาะเพราะว่าเรื่องของแสงน่าจะเป็นตัวที่ทำให้มิติของภาพดูมีอะไรมากขึ้น เรื่องของแสงเป็นเรื่องสำคัญมาก เรื่องของอุปกรณ์ในงานแสงเอยหรือในงานพวกนี้ก็มีผลจริงๆแล้วเรื่องอุปกรณ์มันจะมี detail เยอะ แนะนำว่าถ้าเริ่มต้นใหม่มือใหม่ มาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก็จะช่วยเราย่นเวลาที่เราต้องปรึกษาเองทั้งหมดได้ ก็อาจจะเดินเข้ามาที่ BIG Camera ได้ทุกๆ สาขาเนาะ
ก็ดีมาก ๆ เลยค่ะ ได้มาเรียนรู้วิธีการถ่ายคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็น live streaming หรือว่าจะเป็นถ่าย vlog นะคะ แล้วก็การเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ก็ได้รู้จักแบบว่าการวางแสงหรือว่าเสียงต่างๆนะคะทำให้คอนเทนต์ออกมาได้ดียิ่งขึ้น
ครับผมออดี้กิติชัยครับจากนินจาการตลาดก็จริงๆตัวเองเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งแล้วก็ผันตัวเองออกมาเป็นออกมาเปิดเพจเพื่อให้ความรู้เรื่องการตลาดโดยเฉพาะการตลาดยุคใหม่เนาะก็เห็นเวิร์กช็อปกันน่าสนใจนะเรื่องบางเรื่องที่ผมแอบเข้าไปฟังตามเวิร์กช็อปห้องต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆเรื่องที่ผมเองก็ต้องอัปเดตให้ทั้งตัวผมเองด้วยแล้วก็ทีมงานที่มาวันนี้ด้วยนะครับเพื่อให้รู้การจัดแสงยังไงวิธีการไลฟ์ยังไงการใช้ switcher การใช้เครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำคอนเทนต์ในเชิงของวิดีโอและเกิดงานนี้จัดอีกนะฮะ Big Camera จัดอีกนะฮะกับทางอายุน้อยล้านกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจัดอีกเนี่ยก็แนะนำว่าอยากให้มานะมีประโยชน์จริงๆนะฮะของคนคนหนึ่งที่ที่ทำไลฟ์อยู่ทุกวันนะฮะเห็นเครื่องมือต่างๆที่ว่าทำแล้วเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วคิดว่าน่าจะช่วยผู้ประกอบการได้ดีมากๆครับ
ที่นี่นะครับก็คือเราได้ความรู้นะครับก็เรื่องจากเจ้าของเพจแต่ละเพจนะครับที่มาถ่ายทอดความรู้ให้ฟังว่าแต่ละเพจเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงนะครับแล้วก็ได้เข้ามาเวิร์กช็อปนะครับทั้งถ่ายภาพนะครับการจัดแสงการการใช้กล้องนะครับแล้วก็การไลฟ์ขายของนะครับก็เราจะเอาตรงนี้นะครับไปปรับปรุงกับชุมชนนะครับเพื่อจะไปต่อยอดก็ขอขอบคุณโครงการนี้มากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมบูมนะครับ เทพศิรินทร์กุลเมจากเพจมูมมามครับ วันนี้ที่ผมพูดก็คือเรื่องของคอนเทนต์แล้วก็อุปกรณ์เนี่ยสำคัญมากกับสิ่งที่ผมทำเนาะเป็นบล็อกเกอร์กล้องสำคัญที่สุดในการใช้เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ถ่ายทอดเรื่องราวอาหารของเรา ก็สำหรับคนที่อยากเป็นครีเอเตอร์เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็สามารถเริ่มทำได้ตลอดเวลา
กิจกรรมวันนี้ก็สนุกมากนะครับ ได้ทั้งทำเวิร์กช็อปได้ทั้งลองอะไรใหม่ๆ ลองเล่นอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงได้แนวคิดในการทำคอนเทนต์แล้วก็เอาคอนเทนต์ไปประยุกต์ใช้ในเกี่ยวกับการทำสื่อทางออนไลน์ด้วย ก็ขอบคุณทาง Big Camera แล้วก็ผู้จัดงานทุกท่านด้วยนะครับ อายุน้อยร้อยล้านด้วย ก็ขอบคุณมากครับ
ก็สำหรับลูกค้าที่พลาดโอกาสในงานนี้นะครับ ก็ พบกันได้ที่ Big Camera ทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศเลยนะครับ เราก็มีทีม Specialist ที่รออยู่นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ